การบริการแบบไหนเป็นการบริการแบบสร้างความประทับใจให้กับลูกค้านะครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับ การบริการด้วยใจนะครับไม่ไม่ว่าลูกค้าจะไปที่ไหนนะครับ ถ้าเราบริการด้วยใจก็คือการแสดงออกนะครับ การบริการด้วยใจคือการแสดงออกทางกิริยานะครับ กิริยา วาจา ท่าทาง ลักษณะนะครับ คุณจะต้องเป็นลักษณะของพนักงานบริการโดยแท้จริงนะครับ ไม่ใช่คุณไปเสิร์ฟก็จะยืนแข็งกระด้าง ไม่อ่อนน้อมถ่อมตนต่างๆ ปัญหานี้จะเกิดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็ดูออกนะนะครับในเรื่องของการบริการอย่างความจริงใจนะครับ ใส่ใจในรายละเอียดนะครับ ใส่ใจในรายละเอียดลูกค้าเลยนะครับ เอ๊ะลูกค้าคนนี้นะครับ มากับเรากี่ครั้งละ เขาชอบอะไร เขาไม่ชอบอะไร เขาชื่ออะไรนะครับ ส่วนมาจากไหนมาทำไมไม่ต้องไปรู้นะครับ รู้แต่ว่านะครับลูกค้าคนนี้นะครับ ถ้าเราทำการบริหารโรงแรม ลูกค้าคนนี้ไม่ต้องเข้าห้องนี้นะ ไม่ชอบห้องสไตล์นี้นะนะครับ ต้องชอบลักษณะนี้ ถ้าคุณสามารถรู้เรื่องพวกนี้ได้ดีนะครับ คุณจะมัดใจลูกค้าคนนั้นได้อยู่แน่นอนนะครับ คุณสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้พนักงานส่วนต้อนรับไม่ว่าจะส่วนใดก็แล้วแต่ ต้อนรับห้องอาหารแม่บ้านเจอลูกค้าที่เป็นลูกค้าที่พักประจำนะครับ หรือใช้บริการประจำของเรารู้จักทักเขานะครับ หรือรู้จักเรียกชื่อชื่อจริงนะครับนะครับอาคุณรัฐพงศ์สวัสดีค่ะนะครับ ยินดีต้อนรับอีกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นพนักงานทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นแม่บ้าน front หรือต่างๆ ต้องรู้จักลูกค้านะครับ รู้จักทักทายลูกค้าเมื่อเจอลูกค้าทุกคนทุกแผนกนะครับ จะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ และรู้จักที่จะมีการแก้ปัญหา ในกรณีที่ลูกค้าร้องเรียนปัญหาต่างๆนะครับ รับฟังนะครับ และปฏิบัตินะครับ เอาปัญหาตรงนั้นที่ลูกค้าร้องเรียนเอารับฟังและไปปฏิบัติกับเขานะครับ และให้ข้อมูลและมีการติดตามอย่างที่ผมเคยคุยใน อี พี ก่อนนะครับ มีการติดตามผลนะครับ ลูกค้ามีปัญหานี้เสร็จแล้วแก้หรือยัง แก้แล้วลูกค้ามีความประทับใจกลับไปไหม หรือลูกค้ายังไม่โอเค หรือลูกค้ายังไม่พึงพอใจกับปัญหาที่เราแก้ให้นะครับ และแก้ต่อไปเราจะต้องมีสถานการณ์ยังไงนะครับ ส่วนในเรื่องของ moment ที่ดีนะครับ การ moment ที่ดีในเรื่องของให้ลูกค้านะครับ สร้างสิ่งที่ไม่คาดคิดให้เขานะครับนะครับ สร้างสิ่งให้เขาคาดคิดให้เขานะครับ ผมอย่างเช่นนะครับ โอเค ลูกค้าบอกว่าเอ่อขอจองห้องพักหน่อยครับ พอดีว่าพวกผมวันที่เนี่ย อาร์ สิบสองที่ผมจะเข้ามาเนี่ยเป็นวันครบรอบแต่งงานของผมนะครับ ขอห้องเป็นสูทสวีทนะนะครับ โอเคนะครับ พนักงานต้อนรับรับเสร็จแล้วเรียนแจ้ง เอฟ โอ นะครับ เอฟ โอ อาจจะจัดในเรื่องของเอ่อ welcome food นะครับ หรือมีการ์ดอวยพรต่างๆ มีดอกไม้ช่อๆนี่คือการบริการแบบไม่ได้คาดคิด นะครับ หรือการออกนอกกรอบนั่นเองนะครับด้วยนะครับจะรู้ว่าถ้าคุณได้อยู่ในกรอบในกรอบ เอส โอ พี ต่างๆ โรงแรมต่างๆ จะไม่มีเรื่องพวกนี้นะครับ นอกจากว่าจะพนักงานนะครับที่รับเรื่องในของลูกค้าเนี่ยนะครับจะมาแจ้งกับหัวหน้างาน หรือมาแจ้งกับผู้จัดการผู้มีอำนาจ คุณท่านผู้จัดการครับคือลูกค้าเคสนี้ค่ะเข้ามาในเรื่องของครบรอบวันแต่งงาน คิดว่าเราจะมี complimentary หรือสิ่งสิ่งพิเศษให้เกิดความประทับใจกับลูกค้าอย่างไรดีคะนะครับ เราสามารถแสดงได้นะครับ เราสามารถให้ได้ มันไม่มีต้นทุนเท่าไหร่นะครับ แต่สิ่งที่เราจะได้รับจากลูกค้านะครับ คือความสุขลูกค้าพึงพอใจ และสิ่งอย่าลืมว่าการตลาดที่คุยกับลูกค้านี่ครับ การตลาดไม่ว่าการตลาดใดก็แล้วแต่ที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือการตลาดปากต่อปาก การที่ลูกค้าเอาไปพูดในสิ่งที่เราทำให้กับลูกค้าเป็นสิ่งที่ดีๆ ลูกค้าจะเอาไปพูดและแนะนำโรงแรมเราต่อโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าการตลาดหรือใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นการบริการส่วนใหญ่เลยนะครับ บอกเลยว่าการบริการที่จะอยู่ได้คือการบริการของการบอกต่อนะครับ การบอกต่อของลูกค้านะครับ เกิดความประทับใจนะครับ สร้างความประทับใจลูกค้า และการบริการที่จะอยู่ไม่ได้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เกิดจากการบอกต่อของลูกค้าเหมือนกัน เมื่อเขาเข้ามาใช้บริการแล้ว สิ่งที่เขาได้รับคือไม่ได้เกิดความประทับใจนะครับ ไม่ได้เกิดความประทับใจเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าเข้ามานะครับ พนักงานทุกส่วนนะครับ ต้องสร้างความประทับใจให้ลูกค้า ความประทับใจแรกคือนะครับ การสวัสดี ยินดีต้อนรับที่เขาเข้ามาใช้บริการเรา ให้เราเป็นผู้รับใช้บริการของเขา สิ่งที่เขาต้องการ นี่คือการบริการแบบประทับใจที่พนักงานทุกฝ่าย ทุกแผนก ทุกกิจการ ไม่ว่าจะเป็นกิจการโรงแรม กิจการบริการใดๆก็แล้วแต่นะครับ คุณต้องเวลคัมลูกค้า คุณต้องสวัสดีลูกค้า ขอบคุณลูกค้า การแสดงความประทับใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ฝากไว้ด้วยที่ปรึกษาการโรงแรมและบริการนะครับ ชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ผมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ